สวัสดีครับ เอฟ ซี สุภูทุกคนครับผม มื้อนี้บ่าวก่อยมาเฮ็ดอัน เฮ็ดกระตำครับผม ตำผมเฮ็ดแล้วเรียบร้อยนี่ครับผม บ่าวก่อยพามาเฮ็ดกระตำครับผม นี่ โพ่นตัวนี้ หนูครับผม เดี๋ยวผมสิพาไปเบิ่ง นี่ครับ ตัวนี้แปลวมันครับผม นี่ครับเกี่ยงปัญญังครับผมนี่ บ่าวก่อยพา มาเฮ็ดกระตำครับผม เคียงมือของผมเฮ็ดกระตำ นี่ครับผม นี่ครับ มาเฮ็ดกระตำครับผม ตำหนูทองขาวครับผม นี่ครับอันนี้มัน โอ้ยครับพี่น้องเอ้ย ของมันมาพี่น้อง นี่ครับของหนึ่งนี่นี่นี่ หนูใหญ่พี่น้องหนูใหญ่ นี่ครับผม นี่ครับผม ผมด้วยเห็ดกระตำใบครับผม นี่ นี่ครับผม แป้นเออเตอด้วยพี่น้องมานี่ครับผมก็ติเพียน นี่ครับพี่น้อง เบิ่งเตี้ย ไอ้โพดเก่าพี่น้อง เดี๋ยวผมเพจกระตำกันครับผม นี่ครับก็ตำของมาของก้อย ผม ไปเลย ใหม่เอาพี่น้อง นี่ครับตัวนี้ใส่ไล่มัน ไล่เลยพี่น้อง เอาเลยพี่น้องเอ้ย หมดพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับผม มันจะเป็นช่วงนี้พี่น้อง นี่ ไล่มัน ใส่นี่เลยพี่น้อง เป็นช่วงนี้พี่น้อง ย่ำนี่นี่ครับย่ำนู้เขามาเหยียบ มันว่าตะขอนใหม่มันก็ตรงมาอยู่เดียวครับผม นี่ครับ แล้วเรื่อยพี่น้อง บ่รอด เฮ็ดยากเกือบได้พี่น้อง ครับแล้วเรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับ ผมจะสอนวิธีการหาพี่น้อง นี่ครับผม นี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นส่งพี่น้อง เห็นบ่ล่ะพี่น้องนี่ นี่ครับผม มันจะเป็นช่วงพี่น้อง ไล่มันพี่น้องเห็นบ่ เนาะ หลังเนาะพี่น้องเนาะเนาะ แล้วเรียบร้อยก็เป็นส่งพี่น้อง เกินกระตำพี่น้อง นี่ครับ นี่ครับผม หนูออกจากหูแล้วครับผมนี่ก็ มันก็ต้องไปหากินหาอยากนะครับเนาะผมดักหนูครับผม นี่ครับ นี่ทั้งท้องมันเป็นแนวพี่น้อง นี่ครับผม มีไล่ความพี่น้องอยู่หันนี่ไล่มันพี่น้อง สายไล่มัน พี่น้อง ผมจะเพียดให้เบิดครับแถวนี้ผมจะเพียดให้เบิด ให้มีปองเดียวมันว่าแต่ค้อนใหม่ครับผม ว่าแต่ค้อนใหม่ว่านี่เห็นบ่ ทางถ่ายมัน เอามีดฟันน้อยๆแล้วก็ ต่อกันนี่ไว้มันแข็งพี่น้องยึดไว้มันแข็งพี่น้อง นี่ครับไล่มันนี่ครับนี่ คือซ้ายขึ้นจากนี่ครับผม นี่ เขาเอิ่นกระตำพี่น้อง ภาคกลางผมโมโหเด้อเขาเอิ่นแนวไรครับผม บ้านผมเนี่ยเอิ่นกระตำ ผมมาเฮ็ด เรียบร้อยแล้วครับผม นี่ครับนูนมาที่คืนนี้ครับพี่น้องนี่เหยียบลงด้วยนี่ มันสิเหยียบลงด้วยบานเหยียบลงปุ๊บ ทั้งผีสิลันพี่น้องนี่นี่ นี่ขาเกตมันนี่เห็นบ่ ลันลงด้วยพี่น้อง นี่เห็นบ่ หนูสิไปหลอดที่ไหนเด้อครับผมนี่ ผมสิเพียดไปเบิด เพียดไว้เห็นมาปองเดียวพี่น้อง นี่ครับ เพียดมาปองเดียวเลยพี่น้อง ผมเห็ดดักหนูพี่น้อง หนูมันจะเขามากอไผ่พี่น้องนี่ กอไผ่พี่น้อง มาหากินในกอไผ่พี่น้อง อ่ะ ครับนี่คนเด้อพี่น้องเอ้ยบ้าน